ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
กรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยนายรัชฎา สุริยกุล ณ อยุธยา อธิบดีกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม ร่วมกับบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดมหาชน ลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือส่งเสริมการใช้ภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการ กินอยู่ปลอดภัย ณ ห้องประชุมอารีสัมพันธ์ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อร่วมรณรงค์ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารและประชาชน ตระหนักและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ท่ามกลางวิถีชีวิตแบบ New Normal ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและสังคมมากขึ้น ทั้งการจัดการขยะที่ต้นทาง ลดการสร้างขยะพลาสติก รวมถึงการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีขยะพลาสติกเกิดขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะที่เกิดขึ้นทั้งหมด หรือประมาณปีละ สอง ล้านตัน โดยมีการนำกลับไปใช้ประโยชน์เฉลี่ยเพียงปีละ ศูนย์จุดห้า ล้านตัน ส่วนที่เหลือ หนึ่งจุดห้า ล้านตัน ยังไม่มีการนำกลับไปใช้ประโยชน์ เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เช่น ถุงร้อน ถุงเย็น ถุงหูหิ้ว แก้วพลาสติก หลอดพลาสติก กล่องพลาสติก และกล่องโฟมบรรจุอาหาร ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตแบบ New Normal ส่งผลให้เกิดขยะบรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะจากการใช้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่ที่ก่อให้เกิดขยะ บรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวมากกว่า สี่ ชิ้น ต่อการสั่งอาหารในแต่ละครั้ง
จากข้อมูลปัจจุบันนะ Delivery เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาสามเท่า ฉะนั้นปริมาณเนี่ยจะจำนวนเยอะมาก พอ เยอะอย่างนี้แล้วก็ต้องมามันก็กลายเป็นว่าถ้าบรรจุภัณฑ์เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายยากพวกพลาสติกหรือโฟมอะไรเงี้ยมันก็คือมันก็คือขยะเอามาเอามาใช้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเราต้องมีแนวทางยังไงที่ทำให้มัน ลดน้อยลงให้มากที่สุดหรือ หรือลดจำนวนขยะที่มันจะมี ซึ่งซึ่งซึ่งแนวทางที่มีในตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายง่ายผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติทำมาจาก แป้งมาจากมันสำปะหลังหรือว่าจากถ่านอ้อยหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นซึ่งซึ่งเราซึ่งจะใช้เวลาในการย่อยสลายเนี่ยเพียงช่วงเวลาสองสามเดือนไม่เกินสองเดือนแต่นี่จะเป็นพวก ที่ทำเป็นโฟมนี่แล้วเลยโฟมนี่หมายถึงไม่ย่อยสลาย แล้วต้องอยู่กันต่อไปก็จะเป็นมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมหรือเป็นภาระในการจัดการครับก็ทางนี้ทางกรมส่งเสริมเนี่ยก็จะร่วมมือกับทางกรมส่งเสริม นะฮะ โดยเราจะให้ความรู้ความเข้าใจ ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องสำคัญอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับเพื่อเป็นการลดปริมาณขยะ ลดปริมาณมลพิษ ลดเพื่อสิ่งแวดล้อม
Hotline Thailand.